NBT Connect วันนี้นะคะชวนไปถอดรหัสวิสัยทัศน์รัฐมนตรีสุพมาศอิสระพักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดม,มศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวอนะคะจากการอรววแฟที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิตไปติดตามกับเทรนทิปส์ท็อโดยคุณออมสุภานิดาค่ะ ถอร,รหัสวิสัยทัศน์รัฐมนตรีอวปั้นความหวังการศึกษาไทายติดตามในเทรนด์ทิป t ท็อเรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณค่ะ ชื่นใจมากๆเลยนะคะที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในงานอวอลแฟร์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสุริกิตท่านสุภาพอิสรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวอไปเป็นประธานเปิดงาน5ปีอวอกับการปฏิรูปอวอลนอนและทิศทางในอนาคตแต่เรื่องที่ NBT Conne c t Connect สนใจมากมากเลยก็คือคีย์เวิร์ดปังๆที่รัฐมนตรีสุภาพที่แตะไปถึงนั่นก็คือที่บอกว่า นอนดีกรีสำคัญไม่แพ้ดีกรีค่ะหลักสูตรแบบนอนดีกรีหรือว่าหลักสูตรระยะสัน้นไม่ใช่วุฒิปริญญามีความสําคัญในการพัฒนาการศึกษาและการบริหารจัดการทางการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานก,การณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสาขาว,วิชาต,ต่างๆแบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งต้องการการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและเป็นเวลาสั้นๆในการเรียนรู้แลเกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาทักษะค่ะ การศึกษาแบบ l i f e long learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตตอนนี้เนี่ยนะคะเทรนด์ l i f e long learning ตอนนี้มาแรงมากเป็นกระบวนการที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยไม่จํากัดเพียงแค่ช่วงเวลาในการเรียนในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเท่านั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจําเป็นต้องได้รับการส่งเสริมกับคนทุกช่วงวัยเพื่อให้สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเน,นื่องในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ได้ค่ะการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นทั้งการพัฒนาทักษะอาชีพและทักษะ และมีความสํำคัญในการสร้างกําลังสําคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ 3. การทําให้สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยไทยน่าเรียนสำหรับทุกคนที่วันนี้สาคัญจริงๆค่ะเนื่องจากจะสามารถส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพส่งเสริมสุขภาพจิตและสุขภาพกายส่งเสริมการพัฒนาทักษะสังคมด้วยสร้างความรับผิดชอบและวินัยกระตุ้นการมีส่วนร่วมและการพัฒนา ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและส่งเสริมความคิดสร้างสารรค์และนวัตรกรรมค่ะรัฐมนตรีจุมาฯยังได้กล่าวถึงเป้าหมายอาวาในการผลิตกําลังคนในสาขาวิชาต่างๆพร้อมได้เตรียมหลักสูตรเพื่อที่จะรองรับการผลิตแรงงานทักษะสูงในอนาคตอันไกลด้วยนะคะรวมถึงการพัฒนาบัณฑิตร,รองรับตลาดแรงงานทักษะสูงมารองรับการขับเคลื่อน8เสาหลักนโยบายอีกในไทยแลนด์รวมถึงปลดล็อกหลักเกณฑ์ทุกอย่างให้การอุดม,มศึกษาก้าวไป ส่วนเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่ๆเขาก็ได้ปั้นหลักสูตรแซนด์บ็อกซ์มารองรับด้วยนะคะขายเลยแล้วกันก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะเข้าร่วมง,งานออวอลแฟร์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่18กรกฎาคมนี้นศะูนย์การประชุมแห่งชาติเศรกิจในงานกิจกรรมเยอะมากที่จะสร้างแรงบันดาลใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมแห่งอนาคตและการพัฒนาอัพสกิลรีสกิลตัวเองแล้วไปเจอกันได้ที่งานนะคะ